สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ตบมือเห็นหยังมาสั่นแหละอ้าว ตบมือเพื่อต้อนรับความเฮงความปังกับลาวพัฒนาค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะ สิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้รับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็เป็นนักคิดนักคำนวณอะไรเงี้ยเนาะ หลายๆคนก็ทักเข้ามาพี่เป้ ลงชุดสี่ตัวที่พี่เป้ลงเมื่อวันจันทร์ให้หน่อย เออ ของแอดเบนนะคะผลว่าเสร็จแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลนะคะ ตัวเลขสวยๆทุกๆตัวที่ หมู่เจ้า พัฒนาการคิดค้นตัวเลขโอ้ยยอมใจคนคิดอีหลี ซึ่งหลายๆ หลายๆสูตรก็เดินดีเดินหน้าดีนะคะ หลายๆสูตรก็คิดย้อนหลังเดินเดินดี แต่พอนำมาใส่กับ งวดปัจจุบัน งวดซุมื้อ งวดที่เราจะซื้อกันเนี่ย เออ ว่าจะมาหรือไม่มา มันก็บ่มีไผการันตีเนาะว่าตัวเลข ที่เพิ่นให้มาสิได้สิโดนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ดวง ดวงล้วนๆ ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันผู้ละคนก็เห็นอยู่หั้งบ่ซื้อ เออ ผู้ลางคนก็ว่าเห็นหลังออก เออ ก็แล้วแต่แบบอยู่ที่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ สูตรสี่ตัวสองหาง ของแอดเบนงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ให้แบบเสียด เสียด <laughs> เสียดเนาะ มันเสียด เสียดอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้อัน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นเขาเอิ้นว่าสูตรโตด สูตรโตดมันก็แค่พลาดแค่เก้า แต่มันออกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเนาะ ถ้าว่า เขาเอิ้นว่าหยังนะ ถ้าอันนะ เก้าเป็นแปดนี่ก็สิก็สิถือสี่ตัวเนาะ ก็สิถือแบบชุดโต๊ดสี่ตัว อันนี้สำหรับคนที่มี อัน หม่องซื้อ <laughs> ว่าจูงแจ้งแถววะ สำหรับคนที่มีอันก็เรียกว่าอย่างนะ โรงเรียนที่เสียค่าหน่วยกิต บางที่ก็รับ บางที่ก็ไม่รับ แต่สำหรับพี่เป้ก็ได้แต่ลุ้นทิปนะคะ เอาใจช่วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเลขสี่ตัว เนาะ นี่นะคะ ทั้งย้อนหลังแล้วก็ งวดปัจจุบันวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สายแคบแคบสายจดจดจากแอดเบนให้มานะคะ ตัวเลขชุดสี่ตัว ชุดสามตัว ชุดสองตัว เด้อพี่น้องเด้อ ตัดให้พร้อมเรียบร้อย ชุดสี่ตัว ศูนย์ห้าสี่แปดนะคะ หนึ่งห้าสี่แปด ชุดสี่ตัวสองหาง ศูนย์ห้าสี่หก <laughs> สี่แปดมาแต่ใส่วะ ไหวกันได้ อู้ย เฒ่าแล้วเนาะ เอาไหม ศูนย์ห้าสี่หกนะคะ หนึ่งห้าสี่หกนะคะ ศูนย์ห้าสี่หก หนึ่งห้าสี่หก เด้อ เออ สายแคบแคบ สายจดจด และที่เพิ่นตัดให้ก็จะเป็น ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าหก สี่ห้าหก หนึ่งห้าหก นะคะ สำหรับชุดสามตัวเนาะ ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าหก สี่ห้าหก หนึ่งห้าหก อันนี้คือชุดสามตัว ชุดสองตัวก็จะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก ห้าสี่ ห้าหก หกสี่ อืม สายแคบก็แคบ สายจดก็จด ตาลาย เบิ่งเลขจนตาลายแต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้บ้านพี่เป้ฝนตกเลยได้ <laughs> แล่นเก็บข้าว ข้าวตากไว้แบบ สิว่าจั่งใดเลย คือสิตก คือสิบ่ตกแบบนี้น่ะนะ แต่หากข้าวพี่เป้บ่ได้หลายคือหมู่ดอก ข้าวเจ้ากลาง ตากไว้น้อยหนึ่งนะ พอได้กิน พอได้กินข้าวใหม่ พอได้กินข้าวที่แบบปลูกเอง ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับหลายๆพื้นที่ที่ตอนนี้ฝนกำลังตก และที่ตอนนี้ที่น้ำท่วมนะคะ ก็ให้มันลดเร็วๆเนาะ บาง บางพื้นที่ บางอำเภอ บางจังหวัด ก็จะเป็นแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังนะ ท่วมซ้ำซาก ท่วมซุปี ท่วมบางที่ก็ท่วมปีหนึ่งสองครั้ง บางที่ บางพื้นที่ก็ท่วมปีละครั้ง แต่ก็ท่วม ท่วมแบบ อื้อหือ ท่วมแบบสะเด็ดสะเดา ท่วมแบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะ จักสิหนีไปไส ผู้ลางคนก็มีบ้านญาติที่น้ำบ่ท่วมบ่หยังก็พอได้ไปอาศัยได้เนาะ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ไม่มีที่ไป เพิ่นก็ทนอยู่ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย หลายๆพื้นที่ หลายๆคนเพิ่นก็เตรียมตัว บางคนน่ะ เชื่อ พี่เป้เชื่อว่าเตรียมตัว คิดว่าเตรียมตัวดีแล้ว แต่ก็ยังตั้งรับไม่ทันก็มีเนาะ เอาใจซอยนะคะ เอาใจซอย บ้านพี่เป้น่ะ น้ำบ่ น้ำบ่เคยท่วมดอก แต่หาก เชื่อว่าจั่งใดล่ะ ก็ ก็บางมีครั้งหนึ่งไหม <laughs> ไม่ว่าบ่เคยท่วมก็ว่ามีครั้งหนึ่ง ตั้งรับไม่ทันแต่มันท่วมแค่วันเดียว มันมาแค่วันเดียวนั่นแหละ แต่ขนาดว่ามาแค่วันเดียวยังรู้สึกว่าโอ้โหเลยเนาะ ไอ้พวกที่อยู่แบบผู้ลางคนก็อยู่สิบมื้อซาวมื้อ บางพื้นที่ก็อยู่เป็นเดือนเนาะ น้องน้ำนี่ก็โอ้ย เอาใจซอยสุขุสุคน ก็บำบัดความเครียดนะคะ บำบัดความเครียดด้วยการดูตัวเลขสวยๆ <laughs> ด้วยการแนมตัวเลข ด้วยการคิดตัวเลข ลาวคืนนี้บอกว่าพี่น้องที่แบบว่า ทั้งน้ำท่วมและน้ำไม่ท่วม ใครที่ซื้อลาวพัฒนาคืนนี้ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ พี่เป้ก็จักเว้าหยังดอก เว้าน้ำไหลไฟดับ เว้าแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงนี่ เว้าให้มันฮอดแปดนาทีซื่อๆนี่แหละ ไปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยว ช่วงเย็นเดี๋ยวพี่เป้มาลงแนวทางรัฐบาลไทยของคุณแม่ให้นะคะ เพิ่นให้มาแล้วพี่เป้ก็กำลังเรียบเรียงนะคะ กำลังบ่ถือเลขดังพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มาบ่ถือเลขดัง เออ บ่ต้อง บ่ต้องห่วงว่ามันสิถือเลขดัง ในงวดนี้เพิ่นก็มั่นอกมั่นใจแหละเนาะ แก้มือนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับค่ำคืนนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวพัฒนา เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์แบ่งปันตัวเลขสวยๆกัน ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย